วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปไกลกว่า 2,300 ปีเลยนะครับ เพื่อไปสำรวจแนวคิดของนักปราชญ์จีนโบราณคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าเม่งจือ คือต้องบอกว่าเขาเป็นคนที่นำเสนอความคิดที่เต็มไปด้วยความหวังแบบสุดๆ เลยนะท่ามกลางยุคสมัยที่แบบวุ่นวายแล้วก็โหดร้ายที่สุดยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ จีนในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสตกาล ยุคนั้นเขาเรียกกันว่ายุคเหลียดก๊กหรือยุครณรัฐ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ โอ้โห สงครามกลางเมืองไม่จบไม่สิ้น มีแต่การหักหลัง ความรุนแรงเลือดนองไปทั่วแผ่นดินเลยครับ และไอ้สภาพแวดล้อมที่มันโหดร้ายขนาดนี้แหละครับ มันก็เลยบีบให้นักคิดนักปราชญ์ในยุคนั้น ต้องหันมาตั้งคำถามกันอย่างจริงจัง คำถามที่มันเป็นพื้นฐานที่สุดเกี่ยวกับความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละ คำถามนี้แหละครับกลายเป็นคำถามสำคัญของยุคที่เรียกว่าร้อยสำนักคิดขอคิดเลย คือเป็นยุคที่นักปราชญ์แต่ละสำนักต่างก็พยายามหาคำตอบ หาหนทางที่จะพาสังคมกลับไปสู่ความสงบสุขให้ได้อีกครั้ง ทีนี้ท่ามกลางนักคิดส่วนใหญ่ที่มองว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ร้ายก็เป็นกลางๆนะ แต่เม่งจื้อกลับให้คำตอบที่มองโลกในแง่ดีแบบสุดโต่งเลยครับ เรียกว่าสวนทางกับความจริงอันโหดร้ายที่เขาเห็นอยู่ทุกวันแบบคนละเรื่องเลย นี่แหละครับคือแก่นปรัชญาของเม่งจื้อ เป็นคำประกาศที่ต้องบอกว่าทรงพลังและกล้าหาญมากในยุคนั้นเลยนะ คือเขายืนกรานแบบหนักแน่นเลยว่า โดยเนื้อแท้แล้วเนี่ย มนุษย์เราทุกคนเกิดมาพร้อมกับความดีงามที่มันอยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ เพื่อให้เห็นภาพความสำคัญของเม่งจื้อนะครับ คือเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นถึงย่าเซิ่งหรือปราชญ์รอง ซึ่งมันหมายความว่าเขาคือผู้สืบทอดทางความคิดโดยตรงต่อจากขงจื๊อเลยทีเดียว สถานะนี้แหละครับที่ทำให้แนวคิดของเขามีน้ำหนัก มีความน่าเชื่อถือแบบสุดๆไปเลย เอาละครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่า เม่งจื้อเขาใช้อะไรเป็นหลักฐานมาพิสูจน์คำกล่าวอ้างที่ยิ่งใหญ่ของเขา ที่บอกว่าธรรมชาติของมนุษย์นั้นดีงาม สไลด์นี้สรุปการโต้วาทีที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมีนักปราชญ์อีกคนชื่อเก่าจื้อ เขาแย้งว่าศีลธรรมเนี่ยมันมาจากข้างนอก มันคือการปั้นแต่งเหมือนเราเอาไม้มาแกะสลักเป็นถ้วย แต่เม่งจื้อสวนกลับแบบคมคายมากเลยบอกว่า เฮ้ย แบบนั้นมันคือการทำลายธรรมชาติของไม้ต่างหากล่ะสำหรับเม่งจื้อแล้วความดีงามมันมีอยู่ข้างในอยู่แล้ว แค่ต้องบ่มเพาะให้มันโตขึ้นมา เหมือนน้ำที่มันไหลลงที่ต่ำตามธรรมชาติของมันนั่นแหละครับ แล้วเม่งจื้อก็ไม่ได้หยุดแค่การเปรียบเทียบนะครับ เขาพัฒนาทฤษฎีที่เรียกว่าต้นกล้าทั้ง 4 ขึ้นมาเลย คือเขาเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับเมล็ดพันธุ์ทางศีลธรรม 4 อย่างนี้แหละครับ ได้แก่ ความเมตตา ความละอาย ความเคารพ แล้วก็ปัญญา ซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้เป็นคุณธรรมที่สมบูรณ์แบบนะ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่รอให้เราดูแลรดน้ำพรวนดินให้มันเติบโตขึ้นมา และนี่คือไม้เด็ดของเขาเลยครับ เป็นข้อพิสูจน์เชิงประจักษ์ที่ทรงพลังที่สุด
การทดลองทางความคิดที่ชื่อว่าเด็กในบ่อน้ำ เม่งจื้อชี้ให้เห็นเลยว่า สมมุติเราเห็นเด็กกำลังจะตกบ่อ เราจะรู้สึกสงสารแล้วก็อยากจะเข้าไปช่วยทันทีเลย แบบอัตโนมัติเลยนะ ไม่ใช่เพราะว่าอยากได้คำชม หรือหวังผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น แต่มันคือสัญชาตญาณล้วนๆ นี่แหละครับ คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่า ความดีงามน่ะ มันฝังอยู่ในตัวเราทุกคนจริง แน่นอนครับ พอพูดแบบนี้คำถามที่ท้าทายที่สุดมันก็ต้องตามมา คือถ้าเราทุกคนเกิดมาดีโดยธรรมชาติจริง ๆ อ้าว แล้วความชั่วร้ายสารพัดที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ย มันมาจากไหนกันล่ะ เม่งจื้อตอบคำถามนี้ด้วยเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่เรียกว่าภูเขาหนิวครับ เขาเล่าว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยแต่ก่อนมันเคยอุดมสมบูรณ์เขียวชอุ่มมากเลยนะ แต่เพราะว่าโดนคนมาตัดต้นไม้ทุกวัน มีคนเอาวัวเอาแพะมาเลี้ยงให้มันแทะเล็มตลอดเวลา สุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นภูเขาหัวโล้นไปเลย คนที่มาเห็นทีหลังก็อาจจะเข้าใจผิดไปว่า เออสงสัยภูเขานี้มันคงแห้งแล้งแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ซึ่งมันก็เหมือนกับธรรมชาติที่ดีงามของคนเรานี่แหละ ที่สามารถถูกสภาพแวดล้อมแย่ๆบั่นทอนจนมันเหือดหายไปได้เหมือนกัน
เอาละครับ จากเรื่องจิตใจของคนแต่ละคน เรามาดูกันบ้างว่าเม่งจื้อ เอาปรัชญาเรื่องความดีงามโดยกำเนิดเนี่ยไปปรับใช้กับการเมืองการปกครองยังไง
และนี่คือคำประกาศทางการเมืองที่ต้องบอกว่าเป็นการปฏิวัติความคิดครั้งใหญ่เลยครับ เม่งจื้อนี่คือพลิกโครงสร้างอำนาจแบบเดิมๆไปเลย เขาบอกว่าคุณค่าที่สำคัญที่สุดของรัฐน่ะคือประชาชนไม่ใช่ตัวผู้ปกครอง
แล้วเม่งจือก็ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ เขามองตามความเป็นจริงเลยว่า คนเราจะรักษาศีลธรรมไว้ได้เนี่ย ท้องมันก็ต้องอิ่มก่อน เขาก็เลยเสนอนโยบายที่เป็นรูปธรรมมากๆ อย่างเช่น ระบบนาบ่อน้ำเพื่อให้ทุกคนมีที่ดินทำกิน ลดภาษี ไม่เกณฑ์แรงงานชาวบ้านตอนฤดูทำนา แล้วก็ต้องอนุรักษ์ทรัพยากรด้วย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้แน่ใจว่าประชาชนจะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเป็นพื้นฐานนั่นเอง
และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุดเลยครับสำหรับเม่งจื้อแล้วเนี่ยผู้ปกครองที่กดขี่ข่มเหงประชาชนจะสูญเสียสถานะเป็นผู้ปกครองไปโดยอัตโนมัติเลยนะ ดังนั้นการโค่นล้มทรราชจึงไม่ใช่การก่อกบฏ แต่เป็นการกระทำที่ชอบธรรม หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ นี่ก็คือแนวคิดเรื่องสิทธิในการปฏิวัตินั่นเองครับ
จะเห็นได้เลยนะครับว่า แนวคิดของเม่งจื้อเนี่ยมันล้ำสมัยมากจริง ๆ ทีนี้เรามาดูกันว่ามรดกทางความคิดของเขาเนี่ยมันส่งผลกระทบยาวนานมาจนถึงยุคปัจจุบันของเราได้ยังไง แต่เรื่องที่น่าทึ่งก็คือคัมภีร์เม่งจื้อเคยถูกลืมไปนานเป็นพันปีเลยนะครับ จนกระทั่งมีนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคหลังที่ชื่อจูซี ได้ไปหยิบยกขึ้นมา แล้วก็จัดให้เป็นหนึ่งในสี่คัมภีร์หลักของลัทธิขงจื๊อเลย การกระทำนี้แหละครับ ที่ทำให้แนวคิดของเม่งจื้อกลับมามีชีวิตอีกครั้ง แล้วก็กลายเป็นรากฐานของการศึกษาและการปกครองในเอเชียตะวันออกไปอีกหลายร้อยปีเลย
และที่มันน่าทึ่งไปกว่านั้นอีกก็คือ แนวคิดโบราณพวกนี้เนี่ยมันดันมาสอดคล้องกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างน่าประหลาดใจเลยครับ อย่างการค้นพบเซลล์ประสาทกระจกเงาที่มันทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดไปกับคนอื่นได้เนี่ย มันก็เหมือนเป็นการยืนยันสมมติฐานเรื่องเด็กในบ่อน้ำของเม่งจื้อเลยนะ นอกจากนั้นแนวคิดของเขาก็ยังถูกเอาไปปรับใช้ในแวดวงธุรกิจและการเมืองสมัยใหม่ด้วย
สุดท้ายแล้วเนี่ยคำสอนของเม่งจื้อก็ยังทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า ท่ามกลางโลกที่มันวุ่นวาย แล้วก็ให้ความสำคัญกับวัตถุมากกว่าจิตใจแบบนี้ เราจะบ่มเพาะและตามหาธรรมชาติที่ดีงาม หรือที่เม่งจื้อเรียกว่าหัวใจที่หล่นหายของเรากลับคืนมาได้ยังไง นี่คือความท้าทายที่เม่งจื้อฝากไว้กับพวกเราทุกคนในวันนี้ครับ